ข่าวด่วนทุกคน จริงไหมครับ พรุ่งนี้เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะไม่ถึง 300,000 วิวนะครับ ล่าสุดก็ทุกคนก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะ ในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ บอกว่าจากกระแสช่วงนี้ 1 วันไม่เกิน 300,000 วิว ไม่ติด 1 ใน 5 มาแรง 1 ชั่วโมงวิวไม่ถึงแสนนะครับ นี่คือการท้าทายระบบอุ๋งอิ๋งของจริงครับทุกคนก็มาแสดงความคิดเห็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่ออุ้มอิ่มลงข่าวไปเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าพี่เขามาแสดงความคิดเห็นเล่นๆ หรือว่าจริงจังนั่นเองครับทุกคน ซึ่งอุ้มอิ่มก็เชื่อนะครับว่าแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยังเหนียวแน่นอยู่ครับทุกคนและไม่ทำให้น้องผิดหวังแน่นอนครับกับการเข้าไปแชร์เข้าไปเชียร์เพลงในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะพี่เขาก็มาแสดงความคิดเห็นนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าอุ้มอิมก็ไม่ได้ว่าพี่เขานะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการท้าทายระบบ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งต้องบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ ถ้าภาษาอีสานเขาก็บอกว่าหมังไว้แล้วหมังไว้แล้ว เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือลูกสาวเนี่ยไม่ได้ปล่อยเพลงมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แฟนๆเนี่ยก็แอบคิดถึงนะกับซิงเกิลใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ และนะทุกคนแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยใน YouTube เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงหรอกครับ เยอะมาก 300,000 วิวเนี่ย ในง่ายๆ อันนี้บอกว่าปะติ๋วปะติ๋วง่ายๆครับทุกคน เพราะว่าขนาดคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งโชว์บนเวทีเนี่ยครับทุกคน แค่คลิปโชว์บนเวทีนะครับ1วันเนี่ยยังทะลุหลายแสนวิวเลย เพราะฉะนั้นแล้วมิมองว่าซิงเกิลใหม่ออกมาทั้งทีนะครับ แน่นอนครับทุกคนแฟนๆเนี่ยต้องช่วยกันเข้าไปดันเข้าไปแชร์แน่นอนสำหรับสาวสำน้อยคอยฮักที่จะปล่อยในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่านะครับทุกคนศูนย์หน้าอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับ โอ้โหจะเอากระแสอะไรมาต้านน้องได้ครับทุกคนเนาะก็เพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้ FC แฟนคลับเนี่ยเตรียมปักหลักรอเลยนะครับ จากกระแสในช่วงนี้ 1 วันไม่เกิน 300,000 วิวนะครับ ไม่ติด 1 ใน 5 มาแรง 1 ชั่วโมงวิวไม่ถึงแสน อันนี้อิม คิดว่าพี่เขาอาจจะไม่ได้มาคอมเมนต์ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อาจจะว่าเป็น คลิปทั่วๆไปหรือเปล่าเนาะทุกคนเพราะว่าในช่วงนี้กระแสที่มาแรงอ่ะ ถ้าไม่ใช่โหนกระแสนะ ก็เนาะหลายๆ คลิปหลายๆเพลงหรือว่าหลายๆ คลิปวิดีโอคอนเทนต์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยครับทุกคนก็ไม่ค่อยจะแบบจะแตะแสนอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็กระแสในช่วงนี้ไม่รู้ว่าแฟนๆเขาไปดูอะไรกันแต่อิมเชื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยอย่าท้าทายระบบอุ๋งอิงดีกว่าครับทุกคนไม่อยากท้าทายไม่กล้าท้าทายใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยคือเขาหมังกันไว้แล้วนะสำหรับเพลงนี้ครับทุกคนสำหรับลูกสาวที่จะปล่อยในค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกระแสแรงนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยลงคลิปน้องไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยแฟนคลับก็เข้าไปดูกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะแค่เป็นคลิปอุ๋งอิงอยู่หลังฮ้านเนี่ยวิวก็เป็นแสนแล้วใน 1 วันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็พรุ่งนี้เป็นซิงเกิลน้องทั้งทีนะครับเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยครับทุกคนไม่ปล่อยให้ น้องเนี่ยนะครับ 300,000 วิวแน่นอนครับทุกคนน้อยไป นะครับน้อยไปมิมก็ว่าน้อยไปคือเขามาคอมเมนต์มิมก็คิดว่าน่าจะเป็นแฟนคลับนะครับของอุ๋งอิ๋งแหละแต่คิดว่าไม่น่าจะว่าอุ๋งอิ๋งหรอกนะครับทุกคนเหมือนกับกระแสในเรื่องของยอดวิวอะไรต่างๆในช่วงนี้อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนนะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องเนาะซึ่งล่าสุดเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนก็ได้ออกมาโพสต์นะครับอ้อนพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับบอกว่าพรุ่งนี้อย่าลืมเพลงอีหล่าเด้อจ้าอย่าลืมดันเด้อจ้าแล้วน้องเนี่ยขอ1วัน1ล้านวิวนะครับเชื่อว่า พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ นะครับทุกคนจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะรอเนาะจะรอแชร์เพลงนี้แล้วก็เชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงมหาชนแล้วก็ขึ้นชาร์ตนะครับในหลายๆเรดิโอแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะพรุ่งนี้แล้วนะครับเพลงใหม่ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ช่วงนี้คือพ่อโจโปรโมทหนักมากนะครับทุกคนถ้าเข้าไปดูในแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะเนี่ยพ่อโจคือแบบ เขาโปรโมทกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะอย่างที่บอกว่านะเขาเป็นนักโปรโมทนะพ่อโจเนี่ย นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็รอถล่มนะครับพรุ่งนี้เนาะช่วยกันแชร์คนละ1แชร์ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเพลงของน้องเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็เคยมีคนมาท้าทายระบบอุ๋งอิ๋งเอาไว้เนาะหลายต่อหลายครั้งนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็มีคนท้าทายระบบอุ๋งอิ๋งนะแต่ก็ท้าทายไม่สำเร็จคือวันที่น้องปล่อยเพลงเนาะมีทางด้านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยมาอวยพรด้วยนะครับครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าได้ยินว่าท่านก็อวยพรเหมือนกันเนาะทุกคนก็ ขอส่งกำลังใจนะครับพรุ่งนี้ 9 โมงตรงขอคนละ1กำลังใจนะครับทุกคน เตรียมแชร์เตรียมดันกันเลยนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ 9 โมงครับทุกคน อีหลาขอ1วัน1ล้านวิวนะครับ นะครับทุกคนเนาะอย่าท้าทายระบบลูกสาวเด้อนะครับทุกคนพรุ่งนี้เนี่ยคาดว่า1วัน1ล้านวิวแตกแน่นอน อุ้มคิดว่านะไม่น่าพลาดนะครับไม่น่าพลาด นะครับอ่ะน้องครับทุกคนก็ได้มีการมาโพสต์นะครับ พรุ่งนี้แล้วนะคะกับผลงานเพลงสาวสำน้อยคอยฮักนะครับพ่อพ่อแม่แม่พร้อมดันเพลงอีหลาหรือยังจ้าฝากกดไลค์รูปนี้แล้วก็แชร์รูปนี้ด้วยจ้านะครับน้องก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยกดไลค์กดแชร์ นะครับ FC แฟนคลับบอกรอดันอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์บอกตื่นเต้นรอแล้วนะครับโอ้โห ทุกคนครับ แฟนๆก็แห่ส่งกำลังใจนะเอาอะไรมากระแสตกใช่ไหม พรุ่งนี้คือรอดันรอเชียร์เลย เพลงลูกสาวนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อๆแม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ครับทุกคนอย่าลืมนะตอนนี้ใครที่ดูคลิปอุ้มอิ่มอยู่ตั้งนาฬิกาปลุกเลยนะครับเรามาดันไปพร้อมกันเชียร์ไปพร้อมกันแล้วก็แชร์ไปพร้อมกันนะครับอย่างที่บอกว่า อุ้มอิ่มเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับทุกคนพรุ่งนี้เนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะมีกระแสไหนมารบกวนนะพรุ่งนี้เป็นแบบโล่งๆนะครับเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะออกเพลงเนี่ยอิมก็คิดว่ากระแสเนี่ยจะโล่งๆเนาะ เมื่อวานนี้ครับทุกคนก็มีคลิปจากต่างประเทศแล้วก็มีของมิสแกรนด์เนาะจากหมวดหมู่ทั่วไปนะครับที่ติดมาแรงนะ1วัน15ล้านวิวอ่ะโอ้โห แต่เพลงมาแรงเดี๋ยวเราเข้าไปดูเพลงมาแรงก่อนนะครับเพลงมาแรงก็จะมีปล่อยเอาไว้เมื่อ9วันที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีเพลงของพี่ตั๊กแตนนะครับอยู่ใน2มาแรงครับทุกคนฝนต้องสาป2มาแรงแล้วก็เพลงของต่างประเทศเนาะที่ปล่อยออกมานะครับทุกคน คาดว่าขึ้นไปเพลงมาแรงได้นะ สำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะพรุ่งนี้ดันเชียร์ตอนนี้ยังไม่ได้มีกระแสไหนที่แบบอันนี้นู่นนี่นั่นมากกับเพลงเนาะดันให้เพลงของน้องครับทุกคนขึ้นแฮชแท็ก1ในมาแรงให้ได้สำหรับพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ